สวัสดีค่ะ พอลี่มาแล้ว มาใครอยากขายดีเข้ามาโลด ความรู้สดๆใหม่ๆร้อนๆ แต่ก่อนอื่นครูพอลี่ขออนุญาตกินเอ่อยำมะม่วงต่อก่อนนะ มันแสบอ่ะทุกคนหยุดว่าได้นะ
ดีไปหมด
แป๊บนึงก่อนนะคะ
เลย
ขอคั่นรายการด้วยการกินตำมะม่วงแป๊บนึงก่อนเด้อ
อย่างเราคนโชคดีไม่เดิน
กินบ่ วันนี้มาแบบสบายๆนะจ๊ะ ใครอยากพูดคุยกับเขามาได้เลยจ้า มากินตำบักม่วง ยำบักม่วง
และมี
ยำบักม่วงแซ่บหลายเหมาะกับคนที่แบบว่าเป็นเม่นเนาะใกล้สิเป็นเม่นเนาะอยากค่ะ
ทำถูกวิธีแบบมี อี คิว เลยง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวข่อให้รวยให้
แซ บ เปรี้ยวนิดๆ
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
ใส่พริกป่น ใส่กะปิหน่อยนึง แซ่บ
ไม่มีใดกว่า
ซื้อมาแต่ร้าน
ดี
แต่ว่าเขาบอกว่ากะปิเบิดเนาะ
ทุกอย่าง
ก็เลยมาใส่กะปิเอง
ทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
สวัสดีค่ะพี่ครูมาดามเอง
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไร
ติดลมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินให้เบิร์ดก่อนเด้อจังค่อยมาคุยกันเด้อค่ะขอกินแป๊บนึงก่อนเด้อ <laughs> ขอกินแป๊บนึงก่อนนะทุกคนมาเด้อผู้ใดอยาก ยำมะม่วงนะจ๊ะแซ่บๆ เห็นครูหนิงกินยำมะม่วงเอ่อกินมะม่วง มะม่วงที่จิ้มกับไอ้นั่นเนาะ
ขอให้รวยง่าย
น้ำลายแตกแล้วไปหามากินมั่ง <laughs>
ขอให้รวยให้รวยขอให้
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจ๋าครูวรี่ขอโซยก่อนนะคะติดลมอยู่นะ
และมีสุขอุรา เบิกบาน
แซ่บหลาย
มีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเอาความรู้กันนะจ๊ะความรู้ใหม่ๆสดๆ
ตาค้าแคลนชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไป
หมดสดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องให้ฟูมฟายกินไปด้วยร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีให้กับเขา
มันแบบว่า มันอ่านซื้อมาจากข้างนอกแล้วมันแช่น้ำเนาะ มันก็ออกรสเค็มๆหน่อยๆเค็มหน่อยนึง
ความคนกำลัง
กินเท่าใดก็กินได้ค่ะทุกคนจ๋ากินเท่าไหร่ก็กินได้เพราะว่าเรามีของดีเนาะเรามี เอส เอ็ม Block เนาะ
ไม่ต้องทุกข์ ปวดเสียใจแล้ว
ร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
ครูเพอรี่ขอลีลาก่อนนิดนึงขออีกคำหนึ่ง อืม โอเค แซ่บหลาย แซ่บหลายจนหยุดไม่ได้นะคะ
น้องนิสรายนี้ส่งแค่รถไฟฟ้า ห้าพันละกัน
นี่คุณแอบจ่ายเงินให้น้องนุ่งที่ไหน
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกัน
โอเค อีกคำหนึ่ง ฉายาครูเบอรี่อยู่นะนะ ครูเบอรี่ลีลานะคะ นะคะ ใครว่างก็เข้ามาเลย ใครไม่ว่างก็มาย้อนดูทีหลังได้นะจ๊ะ ใครที่อยากจะมีความรู้ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ครูเบอรี่ลีลานิดนึง ขออีกคำหนึ่ง ครูเบอรี่ลีลา ความรู้ดีๆ ความรู้เด็ดๆ ใหม่แกะกล่อง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมอง
ว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมครับว่าฉันบ้า
อีกคำหนึ่ง
บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง ถ้าบ้า
มันเป็นน้ำอ่ะทุกคน
ก็ด่ากัน
มันเป็นน้ำมันเลยเหมือนแบบว่ามันจะออกเค็มๆหน่อยนึงละ
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
ดู กินจะหมดจานแล้วนะ
เห็นชมกันจัง บ้าแล้ว
ผู้ใดอยากน้ำแน่ ผู้ใดอยากเขามาโลด
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
โอเคพอแล้ว
รวยออกมา
จะหมดจานแล้ว
รู้ไหมล่ะจ๊ะฉันทำมาหาตังค์ มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคน
เงินทองมากล้นและจนเต็มกองคลัง
บ้าแล้วรวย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  ใครจะมองว่าฉันมันบ้า
โอเค
แต่เชื่อไหม
หวังว่าคงจะไม่จุดจุดตอนนี้โอเค โอเคมาค่ะ
อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงิน
มาค่ะทุกคนจ๋า
มันจึงได้ไหลมาเทมา
เคล็ดลับความขายดีผู้ใดอยากขายดีกับเขามาโหลดนะคะวันนี้นะครูเพอรี่เนาะ ตอนเช้าตอนเมื่อวานเนาะคือหลายวันแล้วแหละหลายวันติดต่อกันมาเนี่ยนะ อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ แน่นอนที่สุดเราก็ยอมรับนะคะเราก็ยอมรับเนาะ เราก็ยอมรับอย่างเป็นเนื้อแท้เลยว่าเราก็เราเองก็ไม่ได้บวกขาดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือทำไมผลลัพธ์มันถึงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงได้มั่งไม่ได้มั่งถูกต้องไหม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะเป็นคนที่ขายดีได้นะคะวันนี้ครูพอลี่เริ่มแล้วนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่คุณจะเป็นคนขายดีได้ เมื่อคุณ ตัดสินใจค่ะ เมื่อคุณตัดสินใจ เมื่อคุณตัดสินใจจริงๆว่าคุณแล้วไม่เอาคุณไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆนะคะ ตัดสินใจลงมือทำมัน พาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กฟังแม่ครูสิตาเรียน หลายๆคนจะเป็นแบบนี้ไงที่ขายไม่ได้ใช่ไหมที่ขายไม่ได้และก็ที่ตกโฟบ้างนนนั่นนี่ตกโฟล้มหายตายจากกันไปเยอะแยะมากมายก็มีนะคะ เราอย่ามาปฏิเสธว่าเรานั้นเป็นคนที่บวกขาดแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะทุกคนจ๋า บางคน บางคนคิดว่าตัวเองเป็นคนที่บวกมากๆเลย คนแบบนี้คือแบบว่า คนที่น่ากลัวมากๆเลยคือตัวเองลบแต่ตัวเองไม่รู้ตัวอันนี้โคตรน่ากลัวนะคะ ตัวเองลบแต่ตัวเองไม่รู้ตัว น่ากลัวมากๆนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะจ๊ะที่ครูพอลี่นะ แน่นอนที่สุดเนาะหลายๆคน จะมีทั้งดึงดูดได้ดึงดูดไม่ได้โน่นนั่นนี่ตกโฟเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกโน่นนั่นนี่และสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดเลย สวัสดีพี่ครูดงรักนะคะ สิ่งที่มันโคตรน่ากลัวที่สุดเลยคือคุณเป็นคนลบแต่คุณไม่รู้ตัวนะคะดังนั้นคือวันนี้ครูพอลี่แวะมาให้เคล็ดลับเด็ดๆนะคะ กินมะม่วงไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> กินยำมะม่วงเมื่อกี้ใครใครมาไม่ทันนะย้อนดูนะจ๊ะ <laughs> ยำมะม่วงแซ่บหลายนะคะ ฝรั่งเฉยชัดเจนค่ะ นะคะวันนี้มาคุยกันชิวๆนะจ๊ะทุกคนค่ะสำหรับคนไหนที่อยากจะรู้เคล็ดลับความขายดีเนาะอยากจะเป็นคนที่แบบว่าฉันขายดีจังเลยนะคะ อันดับหนึ่งที่คุณจะต้องมีเลยคือคุณจะต้องยอมรับตัวเราเอง และตัดสินใจอันดับหนึ่งคือนะคะตัดสินใจก่อน ตัดสินใจก่อนว่าคุณจะเป็นคนขายดีตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนที่ ไม่เอาแล้วที่ว่าบวกบวกลบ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 บวกบวกไปไปมามาดึงดูดได้มั่งมึงดูดไม่ได้บ้างคุณไม่เอาแล้วจริงๆคุณต้องตัดสินใจก่อนอันดับแรกคือคุณจะต้องตัดสินใจก่อนบอกเลยว่าแพงมากนะคะ เพราะอะไรนะคะครูพลีเองนะเมื่อคุณตัดสินใจเสร็จแล้วพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็ก อย่าบอกว่ากูเก่งแล้วกูรู้แล้ว ไลอะไรไม่รู้เดิมๆครูมาอีกแล้วเดิมๆคิดว่าตัวเองเก่งแล้วเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วคิดแค่ว่าไลอะไรไม่รู้เดิมๆหรือ กูรู้แล้วเรื่องนี้มาคุยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะพูดคำนี้ได้ก็ก็ต่อเมื่อคุณนั้นเป็นคนที่มีผลลัพธ์เท่าเขาแล้วคุณถึงจะพูดคำนี้ได้ว่าทำไมเขาถึงไลฟ์เรื่องเดิมๆนะคะ ตราบใดที่คุณยังผลลัพธ์มันยังดึงดูดอะไรไม่ได้ผลลัพธ์มันยังไม่เกิด คุณจะใช้คำนี้ไม่ได้ว่าอะไรเดิมๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่า ขี้เกียจเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กตัดสินใจอันดับแรกแล้วก็ต่อมาก็พาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กนะคะ เมื่อตะกี้ครูพลีกินมะม่วงไปนะคะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านสวัสดีคุณแรบบิทสวัสดีคุณสีค่ะ ขอกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่งหวังว่าคงจะไม่จุดๆตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้นี่กินยำมะม่วงไปแซ่บหลายเด้อ โอเคนะคะต่อ บอกเลยคีแพงมากนะคะ อันดับหนึ่งคือคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเป็นคนที่ฉันจะเป็นแม่ค้าขายดีฉันจะเป็นนักขายมือทองฝั่งเพชร นะคะและตัดสินใจตัดสินใจเสร็จปุ๊บไม่ทำให้ตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วพาตัวเองเข้าเรียน ครูเข้ามารอบไหนพาตัวเองเข้าเรียนพาตัวเองไปเรียนกับแม่ครูสตาร์ไปเรียนกับผู้นำหลักแสนหลักล้านคนไหนที่เราถูกจริตคนไหนที่เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเรารู้เรื่องเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอเคนะเราสัมผัสได้เราทัด <laughs> ใช่ไหม เราทัดเราสื่อถึงเราสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยและเราเข้าใจ ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าหลายๆคนนะคะหลายๆคนก็หลายเรื่องราวหลายๆคนก็จะมีจริตจักร้านที่มันไม่เหมือนกันจะบางคนจะเรียบร้อยบางคนจะเป็นคนพูดเร็วบางคนจะเป็นคนพูดช้าบางคนจะเป็นคนที่พูดแล้วแบบกระจ่างแจ้งแดงแจ๋ เอ่อปกปกมันมั้ง ว่าปกปกว่าแบบตรงๆไปเลยนะคะ พาตัวเองเข้าเรียนพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กและ คิดไปเลยว่าคือกูจะบวกแล้วตัดสินใจไปเลยว่ากูจะบวกแล้วเพราะตัดสินใจว่าฉันจะเป็นคนขายดีแล้วเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจนั่นแหละมันจะมา สิ่งต่อมาสิ่งที่สำคัญต่อมาข้อที่สองต่อมาคือ สังเกตตัวเองด้วยระหว่างวัน สังเกตตัวเองด้วยระหว่างวันว่าคุณบวกอยู่หรือเปล่านะคะและทีเนี้ยทุกครั้งที่มันจะเผลอไปลบคุณจะต้องเอาตัวเองกลับมาบวกกลับมาบวกและไม่คาดหวังว่าสินค้าของฉันจะขายดีหรือเปล่าจะขายได้หรือเปล่าโน่นนั่นนี่ ไม่แบบว่าเห็นสินค้าตัวเองแล้วแบบ โอ้ทำไมเมื่อไหร่จะขายได้หรืออะไรเราจะไม่มีอารมณ์แบบนั้นเราจะไม่ใช้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์ที่คุณจะใช้ให้มันขายดีนะคะอารมณ์รักใคร่อารมณ์เมตตาอารมณ์แบบ รักอะรักสุดจิตสุดใจทุกคนเป็นไหมอะนะคะครูพอลี่เองเนาะเมื่อวานคือก่อนอาทิตย์ก่อนๆอาทิตย์ก่อนๆคือเราเทรนตัวเองอยู่ในบวกตลอดเวลาอยู่แล้วไงคะ และเราไม่ได้คาดหวังเลยครูคิดแค่ว่านะคะสินค้าของฉันมาเพื่อหมดสินค้าของฉันโคตรขายดีเลยสินค้าของฉันน่ะเหรอโอ้ไม่พอขายทำยังไงเนี่ยของฉันจะพอขายเนี่ยใส่อารมณ์แบบนี้เข้าไปในแต่ละวันใส่อารมณ์ความตื่นเต้นร่าเริงเบิกบานใส่เข้าไป บอกได้เลยแพงมากใครได้ฟังโคตรโชคดีนะครูพอดีเอามาจากของตัวเองด้วยแล้วก็นะคะ เราก็เรียนรู้มาจากแม่ครูสตาร์และหลายๆครูผู้นำหลักแสนหลักล้านหลายๆคนเนาะที่เราไปเรียนรู้มานะคะ และเราก็ลงมือทำตามใส่อารมณ์ความรู้สึกว่าโอ้ฉันขายดีจังเลยโอ้ฉันขายดีมากเลยโอ้โหวันนี้ขายดีโอ้ของไม่พอขายทำไงดีนะ มันไม่ใช่ว่าวันวันหนึ่งเราคิดว่า ของกูเมื่อไหร่จะขายออกมาไม่ใช่ไม่ได้ใช้โฟนั้นนะคะทุกคนจ้ะครูพอลี่อธิบายคิดคิดได้เลยว่าอธิบายได้แจ่มแจ้งแดงแจ๋นะ นะใส่โฟว่าโอ้ของฉันโอ้ของของแม่สินค้าของแม่ขอบคุณนะลูกนะขอบคุณนะลูกนะขอบคุณนะที่หนูมาค้ำมาคูณให้แม่นะขอบคุณนะที่หนูมาทำให้แม่สวยและรวยมากนะขอบคุณนะลูกนะขอบคุณนะที่หนูมาให้แม่แบบหุ่นดีทุกวันเลยที่หนูมาแบบมาค้ำมาคูณมาทำให้แม่โคตรสุขภาพดีโคตรหุ่นดีขอบคุณสินค้าบอกรักสินค้าและปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ได้คาดหวังแล้วไม่ได้สนใจแล้วนะคะที่ครูพอลี่ดึงดูดยอดขายได้นะคือครูไม่ได้สนใจแล้วไม่ได้สนใจแล้วว่าสินยอดจะมาเมื่อไหร่ออเดอร์จะมาเมื่อไหร่ เรารู้แค่ว่า มันขายดีอ่ะเรารู้แค่ว่ามันขายดีเราใส่โฟแค่ว่ามันขายดีมากเลยอ่ะสินค้าฉันโคตรขายดีมากเลยนะคะ ความรู้สึกนี้นะคะทุกคนจ๋าคุณใช้ความรู้สึกนี้ ใช้ความรู้สึกนี้ตอนที่ครูพอลี่จะได้ออเดอร์นะครูใช้ความรู้สึกนี้นะคะ คือเราอยู่กับสินค้าของเราทุกวันเนาะมันทำให้เรามีความรักและความผูกพันและเราพูดคุยกับสินค้าเพราะสินค้าทุกชิ้นของเราโคตรมีพลังงานสูงสินค้าเขามีพลังงานนะคะทุกคนค่ะนะแล้วทีนี้ครูพอลี่เนาะตอนที่ได้กระเป๋ามาใหม่ๆนะคะ วันนี้จะเป็นไลฟ์สั้นๆนะจ๊ะไลฟ์สั้นๆสั่นสะเทือนนะคะทุกคนค่ะนะครูพอลี่จะเข้าเรื่องเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งคือคุณตัดสินใจแล้วถูกต้องไหมส่วนข้อที่สองคือพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กพาตัวเองอยู่แต่ในเรื่องราวบวกๆเพราะว่าเรื่องราวบวกๆเมื่อเราเป็นคนที่เบิกบานร่าเริงเบิกบานระริกระรีในอารมณ์ของเราเราจะดึงดูดทุกสิ่งได้โคตรง่าย ข้อต่อมาส่วนข้อต่อมาข้อที่สามคือรู้สึกมันทั้งวันเลยว่าสินค้าของฉันขายดีมากเลย สินค้าของฉันโคตรขายดีอะสินค้าไม่พอขายทำไงดีเดี๋ยวขายดีมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณใส่อารมณ์ feeling ไปแบบนั้นและก็ปล่อยวางปล่อยวางคือทิ้งไปเลยไม่ได้สนใจแล้วว่าเออสินค้าฉันออเดอร์ฉันจะมาเมื่อไหร่โน่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่เพราะมันจะมาอยู่แล้วคีย์เด็ดอยู่ที่ตรงนี้ ออเดอร์มันจะมาอยู่แล้วเพราะสินค้าของเรา ทุกชิ้นเขามีเจ้าของค่ะทุกคนค่ะ สินค้าของเราทุกชิ้นเขามีเจ้าของ เพราะอะไรนะครูพอลี่นะตอนที่ออเดอร์กระเป๋ามานะคะครูจะมีทั้งสีชมพูมีทุกสีเลยเนาะ มีชมพูมีดำนะคะมีทุกสีเลยแล้วก็ แล้วตอนนั้นนะครูก็เลือกระหว่างสีชมพูกับสีเขียวนะคะครูจะเลือกอยู่ระหว่างชมพูกับเขียวแล้วครูก็ตัดสินใจอยู่นานว่าจะเอาใบไหนดีว่าจะเอาสีชมพูหรือจะเอาสีเขียวดีนะชอบสีเขียวก็เสียดายสีชมพูก็เลยตัดสินใจเอาสีชมพูแต่ใจเราก็ยังคงปักใจอยู่ที่สีเขียวอยู่เรารู้สึกว่าเราชอบสีเขียวเราจะเอาสีเขียวอีกเหมือนกันเมื่อฉันเสกเงินได้แล้วฉันจะเอาสีเขียวอีกอะไรอย่างนี้นะคะเอาสีเขียวคือเอาสินค้าของตัวเองนี่แหละนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะครูพอลี่ก็โพสต์ขายปกตินะคะโพสต์ขายปกติไปเลยค่ะคุณอยากขายดีคุณโพสต์ขายปกติไปเลยและใส่คลื่นอารมณ์ไปเลยว่าสินค้าของฉัน มีคนมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วสินค้าของฉันเป็นที่ต้องการของตลาดสินค้าของฉันมีแต่คนแย่งกันซื้อมีแต่คนแย่งกันโอนแย่งกันซื้อสินค้าของฉันขายดีมากเลยนะคะ แล้วทีนี้ครูพอลี่เนาะก็มีเพื่อนเพื่อนเก่าของครูนะเขาก็คือเขาเห็นว่าเราโพสต์นะคะเขาเห็นว่าเราโพสต์สินค้าเขาก็เลย อยากได้สีเขียวนะคะสีเขียวคืออะไรคะสีเขียวคือสีที่ครูเบอรี่เอง ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกตัดสินใจอีกตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่าจะเอาสีไหนดีใช่ไหม คือใจเราอ่ะมันรักสีชมพูกับสีเขียวอยู่แล้วถูกต้องไหมคะทุกคน เสร็จแล้วสิ่งนี้โคตรสำคัญมากๆนะคะทุกคนจ๋าสินค้าของเราทุกชิ้นมันมีเจ้าของอยู่แล้วคุณอย่ากังวลว่าคุณจะขายได้หรือขายไม่ได้เพราะสินค้าของเรากระเป๋าเนี่ยมันเป็นของมงคล คือครูเบอรี่เชื่อมากนะคะ ลูกโลกทองคำลูกโลกระดับโลกแล้วก็ เกือกม้ามงคลที่คนทั่วโลกเขาใช้กันตัวนี้จะดึงดูดเงินได้ดีมากๆดึงดูดเงินดึงดูดแล้วดึงดูดอีกเงินเข้าไม่มีออกนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่มันเป็นความมงคลความมั่งคั่งของคนระดับโลกอยู่แล้วนะคะดังนั้นคือครูพอลี่เชื่อสุดจิตสุดใจว่าสินค้าของฉันโคตรดีสินค้าของฉันมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนของครูนะคะที่ไม่ได้เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเขาเห็นครูโพสต์นะเขาก็เลยสนใจเขาบอกว่าเขาอยากได้สีเขียวนะคะ ครูก็เลยบอกว่าเออโอเคงั้นถ้าถ้าถ้าอยากได้จริงๆจะเก็บเอาไว้ให้แต่ครูก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจแล้วแล้วครูก็ลืมไปแล้วด้วยนะคะว่าเขาจะเอาจริงหรือเปล่าเนาะเสร็จแล้วเขาออเดอร์มาเมื่อวานเขาเอาสีเขียว นะคะ โฟที่มันจะขายดีมากๆนะคะทุกคนจ๋าเนาะเรารักสินค้าของเราเหมือนลูกแล้วเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าครูพอลลี่คือแบบว่า ลูกฉันจะไปแล้วเหรอเนี่ย moment นี้เลยนะทุกคนค่ะ moment นี้เลยค่ะ moment ที่ว่าคุณเคยเป็นไหมเวลาที่คุณถ้าใครที่มีลูกนะ คุณต้องรักสินค้าของคุณเหมือนลูกอยู่แล้วสิ่งที่จะทำให้คุณขายดีรักสินค้าเหมือนลูกคุณเคยเป็นไหมที่บางทีเราจะต้องไปธุระที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้อยู่กับลูกเราอะ ใจมันจะห่วงหาอาวทรอาวรถูกต้องไหมคะ ใจเรามันจะห่วงหาอาวรครูเพอรี่เองโดยพื้นฐานโดยสันดานเดิมจะเป็นคนที่ห่วงของอยู่แล้วนะคะโดยสันดานเดิมแต่เก่าก่อนเป็นคนที่ห่วงของอยู่แล้วแต่ว่า แต่อะไร แต่ว่าเป็นคนที่โคตรใจดีเลยถ้าอยากให้คือกูให้ไปเลย แต่ว่าถ้าใครจะมาเอาโดยที่ว่าไม่ได้อยากให้อันนี้จะเป็นคนที่ห่วงของมากๆและมีสินค้าตัวไหนก็คือจะห่วงมากๆและจะรักมากๆเพอบางทีมีคนที่แบบว่าถ้าเขาไม่ได้ศรัทธานี่ครูพอลี่ไม่ขายให้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้ศรัทธาครูนี่ไม่ขายให้เลยนะแล้วทีเนี้ยเพื่อนครูคนนี้เขาอยากได้สีเขียวแต่ด้วยความที่ว่าเราก็รักสีเขียวแต่เราก็รู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองที่ว่าสินค้าทุกตัวมีเจ้าของนะ ครูพอลี่ก็บอกลูกของครูไปเลยค่ะว่า ไปอยู่กับพี่นิดนะลูกนะไปทำให้เขาค้ำคูณให้เขานะเงินเข้าตลอดเวลานะทั้งการเงินทั้งการงานทุกสรรพสิ่งทั้งหกด้านในชีวิตเลยขอให้เขาร่ำรวยขอให้เขามั่งคั่งครูพอลี่ใส่ไปเลยค่ะครูพอลี่ก็เอาน้ำหอมใส่นะคะ ครูก็เอาน้ำหอมใส่แล้วก็พูดแล้วก็ประพรมแล้วก็ทำพิธีให้เขาเรียบร้อยค่ะบอกได้คำเดียวค่ะทุกคนจ๋านะคะ บอกได้คำเดียวว่า บอกได้คำเดียวว่าใครที่ได้สินค้าครูพอลี่ไปโคตรโชคดีอ่ะบอกได้คำเดียวแค่นี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนที่รักสินค้าเพราะเราเป็นคนที่แบบว่ารักเขาจากหัวใจของเราอ่ะสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นนะคะเมื่อเรารักเขาจากหัวใจเขาจะมาตอบแทนคุณเราเขาจะให้คุณค่ากับเราเขาจะดึงดูดแต่ลูกค้าดีๆมาให้เราเขาจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาให้เราสิ่งใดที่เราอยากได้สิ่งใดที่เรามุ่งหวังเมื่อเรามันก็เหมือนกับว่าการที่เราอะหวังดีต่อใครเขาก็จะมาหวังดีกับเราแบบนั้นเลยฉันใดก็ฉันนั้นแบบนั้นเลยนะคะทุกคนครูพอลี่เนาะก็ตอนเช้าก็แบบว่าเออโอเคนะมันเป็นโฟแบบนั้นเลยมันเป็น moment แบบนั้นเลยที่ว่า โอเคนะเราจะต้องส่งลูกของเราไปโรงเรียนส่งลูกของเราไปอยู่กับคนที่เขา จะดูแลรักษาลูกของเราได้ดีที่สุดเหมือนกันอารมณ์นั้นเลย moment นั้นเลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะ ครูพอลี่ก็เลยโอเคนะตัดใจเพราะว่าเพราะคนที่เขาจะไปดูแลลูกของเราคือเขาเป็นคนดีไงเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่รักลูกของเราเหมือนกันนะคะดังนั้นคือสิ่งที่จะทำให้คุณขายดีคุณจะต้องรักสินค้าจากหัวใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักสินค้าจากหัวใจสินค้าจะตอบแทนคุณในสักวัน อย่าไปเร่งรัดอย่าไป สงสัยอย่าไปอย่าไปกังวลอย่าไปกดดันว่าเมื่อไหร่ฉันจะขายได้สินค้าของฉันเยอะแยะมากมายเลยเมื่อไหร่ฉันจะได้เมื่อไหร่จะไปสักทีไม่ใช่คุณจงรักสินค้าแล้วบอกรักเขาแล้วบอกกับเขาไปเลยว่าไปสร้างคุณค่าให้ผู้คนนะลูกไปทำให้เขาสวยไปทำให้เขารวยไปทำให้เขามั่งคั่งครูเบอรี่ใส่ไปเลยค่ะแล้วก็ คือเราเรารู้อย่างแน่ชัดเลยว่าใครที่ได้ไปโคตรโชคดีอ่ะเพราะเราเป็นคนที่แบบ ให้ด้วยหัวใจจริงๆอ่ะนะคะเคล็ดลับก็ง่ายๆแบบนี้ละจ้าทุกคนค่ะนะคะเคล็ดลับก็ง่ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะสื่อได้หรือเปล่านะคะถ้าใครสื่อได้ก็คือสื่อได้ก็ได้ไปแต่ว่าถ้าใครสื่อไม่ได้ถ้าแบบว่าคิดว่า มึงพูดอะไรของมึงมันก็จะไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าถ้าเข้าใจลึกซึ้งถ้าใช้หัวใจฟังมันก็จะเข้าใจนะคะดังนั้นคือเคล็ดลับความขายดีโคตรง่ายโคตรสบายรักสินค้าของเราเหมือนลูก หวังดีกับเขาและให้สินค้าของเราไปกับเราไม่ได้หวังแน่นอนที่สุดทุกคนก็ต้องอยากขายได้อยากได้เงินอยู่แล้วถูกต้องไหมอันนั้นมันคือความจริงแต่ ถ้าเขาไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นคุณค่าในสินค้าเพราะว่าสินค้าของเราเป็นสินค้ามงคลใช่ไหมคะเป็นกระเป๋านี่จะเป็นมงคลจะเป็นน้ำหอมนี่ก็คือสินค้ามงคลถ้าเขาไม่ได้เชื่อมันก็ไม่ได้เกิดผลอยู่แล้วดังนั้นคือเราจะขายให้เราจะขายให้เฉพาะคนที่เขาศรัทธาและเขามีความเชื่อจริงๆว่าสินค้าของเราสามารถที่จะ ไปสร้างคุณค่าให้เขาไปทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปทำให้เขามีกินมีใช้ไปทำให้เขารุ่งเรืองเฟื่องฟูมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพทุกสรรพสิ่งดึงดูดได้หมดเมื่อเรานั้นคิดดีพูดดีทำดีประกอบกันกับมีสินค้าดีๆมากำกับจิตของเรานะคะและคุณก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาโคตรง่ายโคตรสบายครูพอลลี่บอกเลยนะคะ นะใครเชื่อก็ได้ไปนะจ๊ะใครไม่เชื่อก็ตามนั้นนะคะแล้วแต่ว่า up to you นะคะก็ up to <laughs> สวัสดีพี่ โค้ชพี่มาดามเพิ่มทรัพย์แสนล้านนะคะ ใครเชื่อก็ได้ไปครอบครองใครที่ไม่เชื่อก็ตามนั้นแหละเนาะเพราะมันเป็นสินค้าความเชื่อมันเป็นสินค้ามงคลมันเป็นสินค้าที่เราต้องใช้หัวใจก็เหมือนกับการที่เราแบบ เราไปศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละถ้าเราศรัทธามากๆคุณคิดว่ามันจะมีใครสักคนมาพูดจนคุณหมดศรัทธาหรือเปล่าไม่ no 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 เป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะหมดศรัทธาถ้าคุณรักและคุณศรัทธา นะคะ นั่นคือนะก็คือเคล็ดลับความขายดีง่ายๆสบายๆครูพลีอธิบายสั้นๆนะจ๊ะก็คือรักสินค้าของเราและหวังดีและพูดกับเขาคุยกับเขาตลอดเวลาถ้าคุณเผลอเผลอไม่ได้ใส่ใจเขาก็มาขอโทษเขาแล้วก็บอกรักและขอบคุณจากหัวใจของเรานะคะครูพลีเนาะเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> เอากระเป๋าสีเขียวไปนะคะกระเป๋าสีเขียวส่งให้ลูกค้านะต้องบอกรักลูกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเอาน้ำหอมมาใส่เอามาประพรมใส่ให้แบบว่า คือพี่นิดได้ไปพี่นิดโคตรโชคดีอะเอาง่ายๆโชคดีมากๆโดยที่ไม่ต้องอะไรแล้วเพราะครูเพอรี่เนี่ยก็ของขลังเหมือนกันนะคะ ครูเพอรี่ก็ขลังมากบอกได้คำเดียวว่าได้ใครได้ไปโคตรโชคดีสุดๆนะคะจัดไปร่ำรวยมั่งคั่งทะยานฟ้าไปด้วยกันนะคะสินค้าของเราสินค้าโปรแกรมจิตใครเชื่อก็ได้ใช้ใครเชื่อก็เกิดความมงคลใครไม่เชื่อก็ up to you นะคะใครไม่เชื่อก็ตามนั้นเราเชื่อในเพราะ ความเชื่อชีวิตของเรามันขึ้นอยู่กับความเชื่อถ้าคุณเชื่อว่าคุณรวยได้คุณก็รวยได้คุณเชื่อว่าสินค้ามงคลมาช่วยให้คุณมาช่วยเสริมบารมีของคุณคุณคิดแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่ออยู่แล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ไม่เชื่อผีก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> เพราะมันจะไม่ได้ผลถูกต้องค่ะนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เชื่อมันไม่ได้ผลอยู่แล้วค่ะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนอ่ากระเป๋าใบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณเชื่อว่ามันสามารถดึงดูดสิ่งดีๆให้คุณได้คุณก็ได้ตามนั้นเพราะชีวิตของเราขึ้นอยู่กับความเชื่อความเชื่อในโลกใบนี้มีหลายร้อยหลายพันความเชื่อคุณจงเลือกเชื่อในสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูก้าวหน้ามีชีวิตที่โคตรดีโคตรมั่งคั่งร่ำรวยทะยานฟ้าไปด้วยกันนะจ๊ะเคล็ดลับครูพลีก็สั้นๆง่ายๆสบายๆแบบนี้แหละใครที่เข้าใจก็ใครที่ get ก็เอาไปใช้ได้เลยใครที่ไม่ get ก็ จะต้องไปเพิ่มเติมด้วยการดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ The Secret และ Neuron นะคะทุกคนค่ะถ้าอยากจะมีชีวิตที่ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขคุณจะต้องมีความลับของชีวิตไปดูได้เลยใน Neuron The Secret และมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ